ตอนที่สามสิบเจ็ดพาภรรยาและลูกสาวเข้าเมืองไปด้วย เจียงเสี่ยวไปอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเมื่อมองไปที่ใบหน้าที่คาดหวังของเจียงเสี่ยวหยู ภรรยาของเขาเป็นคนที่เก่งเรื่องบัญชีมากและน้องสาวของเขาคนนี้ก็เก่งไม่ต่างกัน เธอช่วยฉันคิดบัญชีหากว่าครั้งต่อไปใครเหลาได้เท่าไหร่เธอก็ช่วยนับแล้วลงบัญชีไว้ให้ฉันเจียงเสี่ยวไปชี้ไปที่หลินเจียอินและพูดว่าในเวลานั้นพี่สะใภ้ก็จะเป็นคนจ่ายเงินให้พวกขาตามจำนวนที่เป็นลงบัญชีไว้ ตกลงฉันทำได้ฉันเก่งเลขและฉันรับปากว่าจะไม่ทำพลาดเด็ดขาด ในที่สุดพี่รองก็หางานให้เธอทำจนได้เจียงเสี่ยวหยูกล่าวอย่างมีความสุข เจียงเสี่ยวไปส่ายหัวและพูดว่าแค่นับจำนวนและลงบัญชียังไม่พอ เธอต้องตรวจสอบว่าได้มาตรฐานไหม ได้เลย เจียงเสี่ยวหยูพยักหน้าซ้ำ ฮ่าฮ่า เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าเมียจ๋าหลังจากที่เสี่ยวหยูลงบัญชีให้แต่ละคนคุณก็จ่ายค่าจ้างให้เธอได้อืมวันละหนึ่งหยวน ได้ หลินเจียอินพยักหน้าเธอรู้ว่าเจียงเสี่ยวไปกำลังพยายามทำให้ครอบครัวของเขามีรายได้ด้วยวิธีต่างๆที่เหมาะสมกับทุกคน ดังนั้นเธอเองก็สนับสนุนเขาและพูดกับเจียงเสี่ยวหยูด้วยรอยยิ้มว่าเสี่ยวหยูเริ่มทำวันนี้เลยไหม เริ่มนับของแต่ละคนแล้วมาบอกพี่ได้เลย แล้วพี่จะจ่ายค่าจ้างให้ ได้ค่ะ ฉันจะเริ่มทำวันนี้ เจียงเสี่ยวหยูดูมีความสุขมากเธอตื่นเต้นที่จะได้เงินวันแรก เสี่ยวไปแกจะให้เงินเสี่ยวหยูมากขนาดนี้ได้ยังไงเธอยังเด็กอยู่หวังซื่อจวีกล่าว ให้หนึ่งหยวนต่อวันงั้นก็เท่ากับสามสิบหยวนต่อเดือน ต้องรู้ก่อนว่าค่าจ้างของคนที่ทำงานในเมืองอยู่ที่ประมาณยี่สิบหยวนต่อเดือนเท่านั้น เด็กตัวแค่นี้จะให้ค่าจ้างสูงกว่าคนงานในเมืองเลยหรือ เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าแม่ผมไม่ได้เป็นคนให้ผมเป็นคนจนไม่มีเงินติดตัวแม้แต่หยวนเดียวเงินทั้งหมดอยู่ในมือของเจียอินและเจียอินก็เป็นคนให้เงินเดือนเสี่ยวอยู่ถ้าแม่ต้องการพูดอะไร ก็ไปคุยกับเธอเองละกัน เจียงเสี่ยวไปโยนปัญหาไปให้หลินเจียอินโดยตรง แก หวังซื่อจวีแทบหายใจไม่ออกลูกสะใภ้อย่างหลินเจียอินนั้นทั้งสวยขยันและกตัญญูเรื่องนี้เธอจะไปตำหนิหลินเจียอินได้ยังไง หลินเจียอินเองก็รู้สึกอายมากเธอมองเขม็งไปที่เจียงเสี่ยวไป เมียจ๋าผมจ้างเสี่ยวเหลยเหลาไม่อันละหนึ่งเฟิร์นนะผมขอตัวไปเตรียมเครื่องปรุงสำหรับวันพรุ่งนี้ก่อน เจียงเสี่ยวไปตกใจกับสายตาของหลินเจียอินเขาจึงรีบชิงหนีไปก่อน หลินเจียอินรู้สึกรำคาญผู้ชายคนนี้มาก ผู้ชายน่าเบื่อไม่มียังอายคนนี้กล้าเรียกเธอว่าเมียจ๋าต่อหน้าพ่อแม่และน้องๆเขาไม่อายปากหรือไง ทว่าทุกครั้งที่เขาเรียกฉันว่าเมียจ๋าฉันกลับรู้สึกมีความสุขทุกครั้ง เจียงเสี่ยวอยู่เริ่มนับไม้ไผ่อย่างรวดเร็ว เจียงไห่หยางเหลาได้ สองพันหกสิบ อันหวังซื่อจวีได้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม อันเจียงเสี่ยวเฟิงเหลาได้ สองพันสามร้อยสามสิบสี่ อันหลัวเจ้าตี้เหลาได้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง อันและเจียงเสี่ยวเหลยเหลาได้ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด อันรวมทั้งหมดที่พวกเขาเหลาได้คือ แปดพันสอง สองร้อยสิบ อัน เมื่อเห็นจำนวนหลินเจียอินก็เริ่มจ่ายให้แต่ละคน เจียงไห่หยางได้เงินไปสองหยวนและหก เฟิน หวังซิ่วจวีได้เงินไปหนึ่งหยวนห้าเหมาเก้า เฟิน เจียงเสี่ยวเฟิงได้สองหยวนสามเหมาสี่ เฟิน หลัวเจาตี้ได้หนึ่งหยวนห้าเหมาสอง เฟิน แม้ว่าจะได้เงินไม่มากนัก แต่ทั้งสี่คนก็มีความสุขมาก ในเวลาเพียงวันเดียวพวกเขามีรายได้รวมกันมากถึงเจ็ดหยวนซึ่งคุ้มค่ากว่าการปลูกมันขายทั้งฤดูเสียอีก เจียงเสี่ยวเหลยกลับเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุด เพราะเจียงเสี่ยวไปให้ค่าจ้างเขาสูงกว่าคนอื่นและครั้งนี้เขายังได้มากถึงเจ็ดหยวนสองเหมาหนึ่งเฟินซึ่งเท่ากับจำนวนเงินที่พ่อแม่พี่ชายและพี่สะใภ้ของเขาได้รวมกัน และหลินเจียอินก็ให้เจียงเสี่ยวอยู่อีกหนึ่ง หยวน เจียงเสี่ยวอยู่กระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุขเธอตะโกนออกมาว่าฉันก็ได้เงินเหมือนกัน เจียงเสี่ยวเลยได้ยินแบบนั้นเขาก็เบะปากมองบนใส่น้องสาวและพูดว่าได้เพียงหนึ่งหยวนทำมาเป็นดีใจ ฉันได้ตั้งเจ็ดหยวนมากกว่าเธออีก เจียงเสี่ยวอยู่ได้ยินแบบนั้นก็พูดว่าก็เพราะว่าพี่รองกับพี่ต่อรองราคากันลับหลังคนอื่นไงเขาให้ค่าจ้างพี่สูงกว่าคนอื่นถ้าพี่ได้ค่าจ้างเท่าคนอื่นพี่ก็ได้เงินเพียงเจ็ดเหมาเท่านั้นแหละ ซึ่งน้อยกว่าที่ฉันได้รับมาก เจียงเสี่ยวเลยได้ยินแบบนั้นจึงไม่อยากจะเชื่อหูของตัวเองเธอเองก็ขอพี่รองไม่ใช่หรือไม้ไผ่ก็ไม่ได้เหลาเหมือนคนอื่นเขาเธอแทบไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำแรงก็ไม่ได้ใช้พี่สะใภ้ก็จ่ายเงินให้เธอแล้ว เมื่อเห็นสองพี่น้องทะเลาะกันหลินเจียอินก็รีบพูดว่าเสี่ยวเลยอย่าว่าน้องแบบนั้นเธอเก่งคณิตศาสตร์และเงินที่เธอได้ก็มาจากความสามารถของเธอเอง การทำบัญชีก็เป็นการใช้แรงงานอย่างหนึ่ง จากนั้นเธอก็พูดต่อนอกจากนี้พี่รองของพวกเธอก็จ้างพวกเธอทั้งสองเยอะพอ หาหากัน นั่นก็เป็นเพราะเขาอยากช่วยให้พวกเธอหารายได้ด้วยตัวเอง เพื่อที่ในอนาคตพวกเธอจะได้หาเงินเป็นโตไปเราทุกคนต้องไปแข่งขันกับคนอื่นจะไม่มีใครมาสนับสนุนแบบนี้หรอกนะ เธอเห็นไหมว่าการที่น้องสาวเรียนเก่งแค่เธอมาทำบัญชีแป๊บเดียวเธอก็ได้เงินไปหนึ่งหยวนอย่างง่ายดายซึ่งมากกว่าคนที่นั่งเหลาไม้ไผ่มาทั้งวันเสียอีก นี่คือประโยชน์ของการศึกษา พี่รองของพวกเธอก็หวังว่าพวกเธอจะตั้งใจเรียนให้จบสูงๆเพื่อที่ในอนาคตจะได้มีการมีงานทำที่มันสบายได้เงินง่ายโดยที่ไม่ต้องเอาแรงกายมาแลกกับเงินเหมือนคนที่เรียนไม่สูงอย่างพวกเรา เจียงเสี่ยวเหลยลดศีรษะลงเมื่อเธอได้ยินคำพูดเหล่านี้ พี่สะใภ้ผมเองก็ไม่ได้อยากเอาเปรียบคนอื่นแบบนี้ผมก็อยากหาเงินได้ด้วยความสามารถของผมเองเพราะผมเชื่อว่าผมก็ทำได้ดีกว่าคนอื่น เจียงเสี่ยวเหลยกัดฟันและพูดออกมาเขากำเงินเจ็ดหยวนในมือไว้แน่นก่อนจะยื่นให้หลินเจียอินไปหกหยวนเหลือไว้ที่เขาหนึ่งหยวนด้วยความเจ็บปวดพี่สะใภ้คิดค่าจ้างของผมเท่ากับพ่อแม่ก็ได้ แน่ใจนะว่าจะไม่เอาเงินนี่ หลินเจียอินเอามือจิ้มหน้าผากของเจียงเสี่ยวเหลยพี่รองของเธอรับปากไว้แล้วว่าจะจ้างเธอในราคานี้ก็ต้องทำตามนั้น เธอรับไปเถอะมันไม่ผิดหรอกอย่างน้อยนี่ก็เป็นความสามารถในการพูดโน้มน้าวใจผู้อื่นที่คนอื่นไม่มีเหมือนเธอ หลังจากคิดเรื่องนี้สักพักเธอก็พูดต่อแต่ถึงอย่างไรแม้ว่าจะมีคนคอยสนับสนุนเธอเธอก็ต้องใช้ความสามารถที่มีทำให้เต็มที่ที่สุดอย่าคิดว่าเหนือกว่าผู้อื่นเพียงเพราะมีคนสนับสนุน อืม เจียงเสี่ยวเหลยพยักหน้าอย่างหนักพี่สะใภ้ฉันจะจำไว้ หลังจากที่หลินเจียอินเดินออกมาเจียงไห่หยางและหวังซื่อจวีก็ได้แต่พยักหน้าชื่นชมเจียอินคนนี้เป็นคนที่มีคุณธรรมมากสมกับเป็นลูกสะใภ้ของพวกเขาจริง ฮ่าฮ่า ตลอดทั้งคืนพวกเขาก็ได้แต่พูดชื่นชมเธอ ในเช้าตรู่ของอีกวันเจียงเสี่ยวไปก็ได้ตื่นแต่เช้าตรู่เตรียมทำอาหารเช้าให้ภรรยาและลูกสาวของเขาแต่ก็เห็นว่าหลินเจียอินได้ตื่นขึ้นมาแล้ว ตื่นเช้าจังทำไมไม่นอนต่ออีกหน่อยละ เจียงเสี่ยวไปกล่าวด้วยความกังวล หลินเจียอินกล่าวว่าวันนี้คุณก็ไม่ต้องขนมันฝรั่งเข้าไปในเมืองแล้ว ฉันจึงคิดว่าจะเข้าไปในเมืองด้วยกันกับคุณ อ่า เจียงเสี่ยวไปตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็ยิ้มออกมาและพูดว่าเมียจ๋าหากคุณต้องการจะไปตรวจสอบว่าผมทำอะไรกับใครที่ไหนยังไง ไม่มีปัญหาคุณเป็นเมียของผมอยู่แล้วสามารถจับผิดผมได้ตลอดเวลา อ่า หลินเจียอินจ้องไปที่เจียงเสี่ยวไปด้วยความโกรธเธอละเชื่อจริงๆชายคนนี้หน้าด้านไร้ยางอายเธอไม่ได้หมายความแบบนั้นซะหน่อย ไปจับผิดงั้นหรือคิดแต่เรื่องอะไรของคุณ หลินเจียอินพูดออกมาด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวเธอหันหลังกลับและออกจากห้องครัวเพื่อไปสงบสติอารมณ์ในห้องน้ำต้องบอกว่าตั้งแต่ที่เธอเช็ดก้นด้วยกระดาษชำระที่เจียงเสี่ยวไปซื้อมาให้เธอก็รู้สึกสบายก้นขึ้นมาก มันให้ความรู้สึกนุ่มละมุนเช็ดสะอาดไม่เลอะมือ หลังจากคิดถึงเรื่องนี้หลินเจียอินก็ยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อหลินเจียอินออกมาล้างหน้าล้างตาเจียงเสี่ยวไปก็พูดว่าเมียจ๋า ในเมื่อคุณต้องการเข้าเมืองกับผมคุณก็ควรพาชาญชาญไปด้วย เดิมที่หลินเจียอินต้องการเอาชาญชาญไปฝากที่บ้านปู่ของเธอ แต่เมื่อเจียงเสี่ยวไปพูดแบบนี้ออกมาเธอจึงพยักหน้าตกลงพอล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเธอก็ไปปลุกเจียงชานให้ตื่น เจ้าตัวเล็กไม่ค่อยคุ้นชินกับการตื่นเช้านักการที่หม่าม้ามาปลุกแต่เช้าแบบนี้จึงทำให้เธอโกรธ แต่เมื่อเจียงเสี่ยวไปบอกว่าจะพาเธอเข้าเมืองด้วยเธอก็ตะโกนออกมาด้วยความดีใจทันที โอ้หนูจะได้เข้าเมืองแล้วหนูจะได้เข้าเมืองแล้ว เจียงเสี่ยวไปก็มีความสุขเช่นกันหลังจากเกิดใหม่นี้เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้พาภรรยาและลูกสาวไปเที่ยวในเมืองด้วยกันซึ่งเขาก็ตั้งใจว่าจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ทั้งสองคนด้วย